รู้จักระบบเปโตรดอลลาร์ ระบบเปโตรดอลลาร์ เมื่อทั้งโลกซื้อขายน้ำมันด้วยดอลลาร์สหรัฐเพียงสกุลเงินเดียว เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ซาอุดิอาระเบียผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกได้ออกมาประกาศว่าจะพิจารณาเงินสกุลหยวนของจีน เพื่อใช้ในการซื้อขายน้ำมัน ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในวงการน้ำมันนะคะ เพราะปกติการซื้อขายน้ำมันเนี่ยจะใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักค่ะ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติสากลมาเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ จนเกิดเป็นคำว่าเปโตรดอลลาร์ขึ้นมานะคะ แล้วเรื่องราวของเปโตรดอลลาร์มันมีที่มาอย่างไรหรือ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองใกล้สิ้นสุดลงค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรกำลังใกล้ที่จะชนะสงครามอย่างเต็มทีแล้ว เหล่าผู้ชนะในตอนนั้นก็ต้องการที่จะสร้างระบบเงินโลกขึ้นมาใหม่ โดยไม่ต้องอ้างอิงกับทองคำโดยตรงขึ้นมา ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีปริมาณทองคำสองในสามของโลกในขณะนั้น และเป็นผู้ผูกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐของตัวเองเข้ากับทองคำแทน และให้ชาติอื่นๆเนี่ยมาผูกค่าเงินในอัตราคงที่กับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่ออะไรหรือคะ ก็เพื่อที่จะสามารถมาแลกทองคำหรือใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐไปเป็นทุนสำรองของตนเองนั่นเองนะคะ เพื่อใช้ในการควบคุมในระบบเศรษฐกิจอีกทอดหนึ่ง ซึ่งระบบนี้ก็เรียกว่า Bretton Woods ตั้งแต่นั้นมานะคะ เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐจึงได้กลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกตั้งแต่นั้นมาเลยนะคะ แต่ระบบนี้ก็ต้องสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีให้หลังเองค่ะ เมื่อประเทศในยุโรปและญี่ปุ่นเริ่มฟื้นตัวจากสงคราม และก็มีบทบาททางเศรษฐกิจมากขึ้น สวนทางกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ได้เริ่มชะลอตัวลงนะคะ รวมถึงยังมีการพิมพ์เงินออกมาอย่างมหาศาล เพื่อที่จะใช้จ่ายภายในประเทศ และใช้ทำสงครามในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะนะคะ สงครามเวียดนามที่กินระยะเวลายาวนานถึง สิบ กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ จนเกิดเป็นภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักไปทั่วโลก หลายประเทศก็เริ่มไม่พอใจกับเงื่อนไขที่สหรัฐอเมริการวบอำนาจทางการเงินไว้กับตัวเองเกือบทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ และทางสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็ไม่มีอำนาจมากพอที่จะทำแบบเดิมได้อีกต่อไปนะคะ ระบบการเงินเบรตตันวูดส์นี้จึงล่มสลายลงในที่สุด หลังจากนั้นประเทศต่างๆก็ได้เลิกผูกค่าเงินของตัวเองไว้กับดอลลาร์สหรัฐ และเปลี่ยนมาใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวแทน ซึ่งนั่นก็ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องหาวิธีใหม่เลยค่ะ ที่จะยังคงความต้องการเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐไว้ให้เป็นเงินสกุลหลักของโลกต่อไปค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและโลกอาหรับได้เกิดความรุนแรงขึ้นนะคะ สหรัฐอเมริกาก็ได้เสนอการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับซาอุดิอาระเบีย แลกกับการที่ซาอุดิอาระเบียนั้นต้องขายน้ำมันเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพียงสกุลเดียว เพียงไม่นานนะคะ ต่อจากนั้นสมาชิกอาหรับอื่นๆในกลุ่มโอเปกหรือองค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันออก ก็ตกลงที่จะขายน้ำมันด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพียงสกุลเดียวเช่นกันค่ะ จุดนี้เองที่กลายมาเป็นที่มาของคำว่าเปโตรดอลลาร์หรือก็คือการใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อเป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนน้ำมันค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าวงจรของระบบเปโตรดอลลาร์นั้นเป็นอย่างไร สินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลก ซึ่งแน่นอนที่สุดก็คือน้ำมัน ซึ่งเป็นพลังงานพื้นฐานเพื่อหมุนเครื่องจักรเศรษฐกิจของแต่ละประเทศให้เดินไปข้างหน้า เมื่อแต่ละประเทศต้องการซื้อน้ำมัน ก็ต้องแลกเงินสกุลหลักของตัวเองเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้อน้ำมันจากประเทศผู้ผลิต ประเทศผู้ผลิตก็นำเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐที่ได้มาซื้อสินค้าและบริการจากสหรัฐอเมริกาหรือตลาดอื่นๆ หรือแลกกลับเป็นสกุลหลักของตนเอง เพื่อใช้จ่ายภายในประเทศต่อไปค่ะ และหากมีเงินเหลือเก็บมาก ก็จะนำกลับไปซื้อทรัพย์สินที่อ้างอิงสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนอีกวิธีหนึ่ง วงจรเหล่านี้นะคะ ก็ได้สร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสถานะของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ให้มีความต้องการต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลายคนยังมองเพิ่มต่อไปอีกว่า ดอลลาร์สหรัฐยังได้กลายเป็นอาวุธชั้นดีค่ะ ที่ใช้ในการควบคุม ชี้นำ และต่อรองอำนาจที่สำคัญบนเวทีการเมืองระดับโลก ดังนั้น สหรัฐอเมริกาย่อมไม่อยากให้สกุลเงินอื่นเข้ามาเป็นสื่อกลาง ซื้อขายน้ำมันแทนดอลลาร์สหรัฐอย่างแน่นอนนะคะ แล้วหากว่าวันหนึ่งมีการเพิ่มสกุลเงินในการซื้อขายน้ำมันจริง มันจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือมีแล้ว โดยมักจะเป็นประเทศผู้ผลิตที่คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกาค่ะ ทำให้ต้องขายน้ำมันด้วยสกุลเงินอื่นๆ อย่างประเทศเวเนซุเอลาที่ต้องขายเป็นเงินสกุลยูโรและหยวน หรือแม้แต่อิหร่านที่ขายเป็นเงินสกุลยูโรและรูปีอินเดีย และข่าวใหญ่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ที่ประเทศผู้ผลิตยักษ์ใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบีย ก็ได้ออกมาประกาศพิจารณาใช้เงินสกุลหยวนของจีนในการซื้อขายน้ำมันค่ะ หลายคนยังคงมองว่าเป็นเพียงการแสดงออกในเวทีการเมืองโลก ในการรักษาสมดุลของขั้วอำนาจ และอีกนานกว่าที่เงินสกุลอื่นอย่างหยวนจะขึ้นมามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจ แต่ด้วยสถานการณ์สงครามในตอนนี้นะคะ ที่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับประเทศยักษ์ใหญ่ทางพลังงานอย่างรัสเซีย อาจกลายมาเป็นตัวเร่งให้กับรัสเซียต้องหันไปพึ่งพาสกุลเงินอื่นในการซื้อขายพลังงานของตัวเอง เช่นหยวนจีน และถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ ก็น่าติดตามกันต่อไปนะคะว่าขั้วอำนาจทางการเงินบนโลกนี้จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างไร ขอขอบคุณเว็บไซต์ลงทุนแมน ดอท คอม